ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ เราก็มาพบกันอีกแล้วกับช่องเกษตร เฮ็ดเองนะครับ วันนี้ทางช่องของเราก็จะพามาเยี่ยมชมสวนหลังบ้าน ในพื้นที่ไม่ถึง1งานครับ มาดูซิว่าพื้นที่แค่นี้จะปลูกอะไรได้บ้าง ถ้าท่านดูแล้ว ได้ความรู้และก็มีสาระแก่ตัวท่าน อย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยครับ ก็ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในสวนนะครับ ก็กำลังมีเสียงนกร้องอย่างไพเราะเลยครับ พืชชนิดแรกที่เราจะแนะนำนะครับ ก็เป็นต้นหม่อนนะครับ หรือว่าหม่อนหรือว่ามันเบอรี่นะครับ นี่ ซึ่งมันเบอรี่ พืชต้นนี้ก็ปลูกประมาณ3 ปีแล้วครับ ก็ได้กินลูก เยอะละ เรามาดูลักษณะกิ่งก้านของเขาครับ นี่กำลังแตกยอดฮะ เราตัดกิ่ง เพื่อจะให้มันแตกยอด แล้วเราจะทำการขยายพันธุ์ต่อไป วิธีง่ายครับต้นหม่อนเป็นอะไรเป็นพืชที่ขยายพันธุ์ง่ายที่สุด เรามาดูครับนี่ลักษณะ ตัดยอดแล้วก็จะ ตัดกิ่งแล้วก็จะแตกยอดประมาณนี้ครับ ดูครับปลูกง่ายครับขยายพันธุ์ก็ง่าย เอาไปใส่ต้ม แกงต่างๆก็อร่อยครับใบของเขา ต้นหม่อนครับต้นนี้ประมาณ3 ปีแล้วครับ ต่อไปครับ ก็เป็นขิงครับลักษณะเป็นขิง ขิงก็มีประโยชน์นะครับเวลาทำกับข้าวใส่ซุปหน่อไม้ก็อร่อยเหมือนกัน มีประโยชน์ทั้งหัวทั้งใบ ชนิดที่3ก็เป็นนี่ครับ นี่ หลายท่านอาจจะปลูกไว้ที่บ้านนะครับ เขาเรียกว่า ต้นอ่อมแซบนะครับบ้านผมก็เรียกว่าต้นอ่อมแซบ ก็จะเป็นพืชเป็นเครือนะครับเราใช้ยอดนี่แหละ ในการนำไปประกอบอาหารครับ ต้นอ่อมแซบ ไปดูพืชต่อไปครับพืชชนิดต่อไปมีอะไรบ้าง เดินเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงนะครับต้นมะม่วงพันธุ์มหาชนก ซึ่งเราก็ปลูกนานแล้วครับประมาณ4 ปี แล้วก็ ว่าจะขยายพันธุ์นะครับ เพื่อไป ปลูกในสวนต่อไป เรามาดูภาพรวมครับนี่ มีทั้งขิงนะครับมีทั้งหอมแซบ มีทั้งต้นมอน นะ มาดูพืชต่อไปครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ยอดมะรุมครับต้นมะรุม สำหรับเรา ไม่เน้นกินผลครับเรากินแต่ยอดฮะ นี่กำลังแตกยอดสวยเลยครับ แตกยอดสวยเลย ไว้ทานกับลาบกับป่นก็อร่อยเหมือนกันครับ ก็คือพริกนะครับพริกชี้ฟ้านะจะมีลักษณะประมาณนี้ครับกำลังออกดอกครับตรงนี้ กำลังออกดอกเห็นไหมครับ ออกดอกสวยเลย ออกดอกปลูกไว้ประมาณ เกือบ2 เดือนแล้วครับ ต้นนี้กำลังสวยเลยครับซื้อมาต้นเล็กๆครับต้นละ10 บาท ตอนนั้นก็เห็นตลาดนัดพอดีก็เลย ซื้อมา ด้วยราคา10 บาท เป็นไงครับ คือต่อมาก็เป็น ข่านะครับ นี่เขาเรียกว่าข่า ก็ ขอข้างบ้านมาปลูกครับตอนนี้ก็ กำลัง แตกยอดสวยเลยครับ ข่าไว้ใช้สำหรับต้มแกงฮะ นึ่งก็ดีเป็นสมุนไพรบ้านๆครับ พืชชนิดต่อมาก็คือ นี่ครับ นี่ ตะไคร้ครับโอ้โห ดูกอซะก่อนครับพี่น้องครับ ใหญ่มากครับนี่ ตะไคร้ใหญ่มาก ซึ่งเราปลูกนานแล้วครับต้นนี้ก็ ตอนที่ปลูกนะครับใช้แค่สี่หน่อครับ หรือว่า4 หัว เป็นไงครับ ผ่านไป 3-4 เดือน ก็จะเห็นรูปประมาณนี้ครับ ขยายพันธุ์เร็วมาก ต่อมา ก็มาจะดู นี่ครับ เจ้าแก้วมังกรครับแล้วก็ปลูกไว้กินที่บ้านนะครับไม่ได้เชิงพาณิชย์หรอก ปลูกใส่เสาครับ ปลูกใส่เสา ง่ายๆครับสไตล์บ้านๆก็ได้กินทุกปีฮะ แต่ปริมาณไม่ค่อยดกนะ ต้นหนึ่งก็จะมี 3-4 ลูกครับประมาณนี้ฮะ แก้ขัดไป นี่ก็เป็น ขนุนครับปลูกไว้2 ปีละ2 ปีกว่าแล้วครับต้นแค่นี้ครับ ยังไม่เห็นลูกเขาเลยครับ ยังไม่ได้กินลูกเลยต้นขนุน แล้วก็ชมใบไปก่อนนะช่วงนี้ก็ดูใบไปก่อน หรือว่าจะเป็นพันธุ์ต่างชาติครับ คือพันธุ์ดูใบ ไม่เห็นลูกเลยมีแต่ใบ เรามาดูพืชต่อไปครับ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าต้น ผงชูรสนะครับ หรือว่าคะน้าเม็กซิโก เราก็ใช้ยอดของเขานี่แหละครับ หรือว่าจะใช้ก้านของเขาไปทำอาหารได้เหมือนกัน ไปลวกก็อร่อยครับ นึ่งก็อร่อย มีรสชาติหวานนะครับ แต่ห้ามทานดิบนะครับ มันจะมียางฮะ ห้ามทานดิบ ต้องผ่านการนึ่งซะก่อน หรือว่าต้มแกงต้องใช้ความร้อน ซะก่อนนะครับ พืชชนิดต่อไป นี่ครับกำลังเป็นที่นิยมครับช่วงนี้ ก็คือฟ้าทะลายโจรครับ นี่เห็นไหมครับ เราก็ปลูกเหมือนกัน แต่ใช้เมล็ดปลูกนะครับ ก็ กำลังโตครับช่วงนี้ กำลังมีค่าต้องรักษาให้ดีครับช่วงนี้ จากฟ้าทะลายโจรนะครับ เราก็มาดูอีก พืชชนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นพระเอกเหมือนกันช่วงนี้ นี่ครับ หลายท่านอาจจะเคยเห็นครับ เขาเรียกว่า กระชายขาว นี่แหละครับ กระชายขาว กำลังเป็นที่นิยมของตลาด นะ กระชายขาวนะครับ ไปดูต่อไปครับ มีอะไรบ้างหลัง บ้าน หลังบ้านมีอะไรบ้างครับ เราก็จะพาไปดูสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ นี่คือบ่อปลาดุกครับ ผมได้นำมาเลี้ยงเป็นเวลา1 สัปดาห์แล้วครับ1 สัปดาห์เดี๋ยวจะไปดูกันว่าตัวใหญ่แค่ไหนกัน มาดูครับ ลองให้อาหารดูครับ แล้วก็ทำการเลี้ยงในบ่อนะครับ บ่อเล็กๆครับ ก็ประมาณนี้ครับ จะให้ผู้ชมดูครับ นี่ ในบ่อแค่นี้ผมก็เลี้ยงประมาณ ไม่เกิน200ตัวครับ เอามาปล่อย150ตัว ตอนนั้นซื้อมาก็ตัวละบาทครับ เท่านิ้วก้อยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วครับ อย่างที่เห็นครับ เขาบอกว่าใช้ระยะเวลาการเลี้ยงก็ประมาณ3 เดือนครับ3 เดือนน่าจะเอามาทานได้ครับ เอามาย่างเอามา ต้มได้ครับ ดูครับกำลังกินเหยื่อครับ เลี้ยงไว้ประมาณ150ตัวครับ ไปดูอย่างอื่นครับมีอะไรบ้าง หลังจากที่ไปดูบ่อปลาแล้ว อันนี้ก็คือ ต้นมะละกอครับ มะละกอพันธุ์แขกดำครับ ปลูกไว้3ต้นแต่รอดเพียง1ต้นครับ มะละกอ มันก็เพาะเองครับมะละกอเพาะเอง ใช้เมล็ดเพาะ ใช้เมล็ดพันธุ์เพาะเองครับ หลังจากที่ ดูมะละกอเสร็จนะครับ ก็ไปดู นี่ครับ สมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง ใบมะกรูดครับใบมะกรูดที่ เราใช้ กิ่งตอนนะครับเราไปตอนกิ่งมาแล้วก็มาปลูกลงดินแล้วครับตอนนี้ กำลังแตกยอดเลยครับสวยมากครับช่วงนี้ เป็นพืชหลักเลยครับในการ ทำอาหาร นี่นะฮะ พืชตัวหลักเลยครับในการประกอบอาหารแต่ละอย่าง ครับ ขอตัดภาพไปดูพืชอย่างอื่นนะครับ เจ้าตัวนี้หลายท่านอาจจะเคยรู้จักครับ นี่คือผักหวานป่านะครับผักหวานป่ากำลังแตกยอดเลยครับตอนนี้นี่เห็นไหมครับ ยอดกำลังแตกเลยครับ อันนี้ ปลูกใช้เวลานานพอสมควรนะครับกว่าจะแตกยอด ไปดูต้นของเขาครับ เขาไม่ชอบการดูแลเท่าไหร่หรอกครับ หน้าตาจะประมาณนี้ครับ เราจะชอบธรรมชาติครับอันนี้จะปลูกใต้ต้นแคนะครับนี่เพราะว่าต้นแค นั้นจะมีรากที่เป็น เขาเรียกว่ามีคุณสมบัติเป็นราก ช่วยหา อาหารให้ต้นผักหวานนะครับ นี่ครับ ผักหวานป่านะครับ อันนี้ปลูกโดย เพาะเมล็ดครับเพาะเมล็ดแล้วก็ปลูกลงดิน ก็อีกนานครับกว่าจะได้กิน ปลูกไว้ เพื่ออนาคตครับ มาดูต่อไปครับมีอะไรบ้าง นี่ก็ต้นแคนะครับต้นแค ก็ มันสูงครับก็เลยตัดยอดออกครับให้มันแตกยอดออกใหม่ ต้นแคครับ แคสีขาว ปลูกไว้หนึ่งต้นก็ กินไม่ไหวแล้วครับ ไปครับ นี่ หลายท่านอาจจะรู้ครับ เพราะว่ามีรสขม นั่นก็คือ ผักขี้เหล็กนะครับ นี่ผักขี้เหล็ก เราจะใช้ยอดเนี่ยแหละครับ ไปแกง แล้วก็ใส่ หนังหมูก็ได้ครับ ใส่ แคบหมู ใส่หนังวัวก็ได้ครับ แล้วแต่ทุกท่าน จะรังสรรค์เมนูนี้ขึ้นมาเอง มาดูครับ นี่ ยอดผักขี้เหล็กนะครับ ฝนตกใหม่ครับ แตกยอด สวยเลยฮะ ฝนตกใหม่ แตกยอดสวยเลย ครับ ปลูกไว้ในบ้าน ตัดภาพไปดูพืชชนิดต่อไปครับ นี่คือต้นมะนาวครับ มะนาวไร้เม็ดครับ หรือว่าไร้เมล็ดครับ ขออภัยครับ ไร้เมล็ด ไม่ใช่ไร้เม็ด แล้วก็ทำการขยายพันธุ์ไว้เยอะพอสมควรครับ ด้วยกัน ตอนกิ่งครับ มะนาวเป็นพืชที่ตอนกิ่งง่ายที่สุดครับ ผมว่า ออกรากง่ายมาก เดี๋ยวว่างๆผมจะพา มาทำการตอนกิ่งให้ดูครับ ตอนนี้ก็มี ลูกเยอะพอสมควรครับ เรามาดูครับ ลูกของเขา นี่เห็นไหมครับ แล้วก็เอาไปทานเยอะแล้วครับ เราเด็ดลูกมันไปทานเยอะแล้ว นี่เห็นไหมครับ ยังไม่แก่จัดครับ แล้วก็เอาไว้ที่ต้นนี่แหละครับ ว่างๆเราค่อยมาเอาไปกิน มันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ที่บ้านนะครับ สดตลอด นะครับ ตุ่มตอนก็เกิดรากทุกอันแล้วครับ นี่ครับ ภาพรวมครับ ต้นก็ ประมาณนี้ครับ ปลูกไว้2 ปีแล้วครับต้นนี้ ดูครับลักษณะต้นของเขากำลังแตกยอดครับฝนตกใหม่ๆครับ และพืชอีกชนิดหนึ่งที่เราจะแนะนำครับ ปลูกใต้ต้นขนุนฮะนี่ครับ ใบชะพู นะครับ หรือใบชะพูนั่นแหละครับบ้านผมเรียกผักอีเลิศครับผักอีเลิศ นี่ผักอีเลิศ ไว้ทานกับอะไรฮะ ทานกับแหนมคลุกครับ อร่อยสุดๆเลยครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ